กราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะกลุ่มตลาดนัดนะคะ พ่อแม่แสนรักนะคะ ที่เมตตาจิเหลินมาโดยตลอดเลยนะคะ คะแนนเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ควานก็ได้นำคะแนนนะคะ ไปซื้อต้นสับปะรดนะคะ แบ่งกันมา ทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ 3,500 เนาะค่ะเนาะจิเหลินก็แบ่งมา นี่เนาะค่ะเนาะ1,200 คะแนนนะคะ 1,200 คะแนนค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาเหลินกับแม่แก้วตานะคะ แล้วก็ ไปซื้ออ้อยนะคะ ซื้ออ้อยด้วยนะคะ คะแนนที่คุณพ่อคุณแม่เมตตามานะคะ แม่ควานก็ นำมาเนาะค่ะเนาะไปซื้ออ้อยกับ ซื้อเปะซื้อสับปะรดนะคะ ซื้อแปลงอ้อยนะคะ แปลงอ้อยก็เฉลี่ยกันเนาะค่ะเนาะจะได้ประมาณสองคันรถกระบะนะคะสองเที่ยวนะคะ 900 คะแนนนะคะ ที่เหลือก็จะ ไว้เติมน้ำมันรถนะคะ เติมน้ำมันรถไป หา อ้อยหาหญ้า ให้น้องกินเหลินกับแม่แก้วตานะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาเนาะค่ะเนาะที่เมตตาเหลินกับแม่แก้วตามาโดยตลอดเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่แสนรักทุกๆท่านนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ กิจการงานรุ่งเรืองนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่แสนรักนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ วันนี้นะคะ วันรวยหวยออกค่ะรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ บ้านเหลินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอวันขึ้นอย่างเดียวนะคะ กราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่แสนรักทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเหลินมาโดยตลอดเลยนะคะ น้องได้บ้านอยู่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วเนาะค่ะเนาะแม่ควานก็นำคะแนนนะคะมา ซื้อสันไทยเนาะค่ะเนาะมาจ่ายค่าสันไทยรวบรวมกันเลยนะคะ กับคะแนนที่แม่ควาน ที่แม่ควานไลฟ์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะบ้านเหลินนะคะ รอวันขึ้นอย่างเดียวนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ บ้านอุ่นรักของน้องกิเหลินนะคะ ได้ความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเหลินกับ แม่แก้วตานะคะ ซึ่งในน้ำใจของท่านมากๆเลยนะคะ อ้อยก็จะได้ประมาณ2คันรถนะคะ 900 คะแนนนะคะ สับปะรดก็1,200นะคะ1,200ค่ะ กราบงามๆเนาะค่ะเนาะในความเมตตาของ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเหลินมาโดยตลอดเลยนะคะ ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณพ่อคุณแม่แสนรักค่ะ เมตตาเหลินด้วยนะคะ เมตตาน้องรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะอากาศก็แล้ง อากาศแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ หญ้าก็หายากมากๆเลยเนาะค่ะ ก็จะได้สับปะรดกับอ้อยเนาะค่ะเนาะพอประทังชีวิตนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ช่วยเมตตาน้องด้วยนะคะแม่ควานก็ไลฟ์ทุกวันนะคะ ลดจำนวน ลดจำนวนลงแล้วเหลืออยู่ 1,200 คะแนนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาน้องด้วยนะคะ แม่ควานก็ หาคะแนนพอได้กินเนาะค่ะเนาะพอให้น้องจิเหลินได้ทาน แล้วก็ ไว้ ซื้ออาหารให้น้องเนาะค่ะเนาะซื้อ อ้อยซื้อสับปะรดให้น้องทานนะคะ ช่วงนี้ไม่มีหญ้าเลยนะคะ แล้วก็ไว้เติมน้ำมันรถนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ กราบงามๆเนาะค่ะเนาะในความเมตตาของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเหลินมาโดยตลอดเลยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนค่ะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ